มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของห้องเรียนและโรงเรียนอย่างไร การมีส่วนร่วมกิจกรรมของห้องเรียน เช่น การทำความสะอาดห้อง การเลือกหัวหน้าห้อง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน ในแต่ละโรงเรียนจะมีกิจกรรมที่โรงเรียนกำหนดนะครับ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมประจำวันหน้าเสาธง กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมไหว้ครูครับ แนวทางการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของห้องเรียน โรงเรียน นักเรียนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ตามความสามารถของนักเรียน ได้ดังนี้นะครับ 1. มีส่วนร่วมในการตัดสินใจการดำเนินกิจกรรมต่างๆ 2. แบ่งหน้าที่ทำงานและปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย 3. รับผิดชอบต่อการดำเนินกิจกรรมเป็นกลุ่มหรือรายบุคคล ผลดีของการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะครับคือ 1. สมาชิกทุกคนได้ฝึกปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง 2. มีโอกาสแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ได้ฝึกการเป็นผู้นำ 3. มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตครับ และนักเรียนล่ะครับ แล้วนักเรียนล่ะครับ คิดว่าตัวเองปฏิบัติหน้าที่ได้ดีแล้วหรือยัง